อ่าจากที่ผมไม่ได้เข้าเกมมานานมากนะครับ แล้วพอเข้าเกมมาอีกทีมันก็ประมาณนี้ครับ มันก็ มีให้อัปเดตมากมายนะ เกมที่ผมเล่นอยู่นี่ก็เป็นเกม Shadow Fight นะครับ เมื่อกี้ก็ไปรับ ไอเทมมานะ แต่เลเวลผมไม่ถึงเลยใส่ไม่ได้ พวกชุดเกราะ ผมไม่ได้เล่นมา นานพอสมควรนะเป็นสองเดือนได้นะ ก็เพิ่งมาเข้า ในพวกภารกิจก็ ไม่ได้ทำมานานแล้ว ผมมาทำภารกิจก่อนนะครับ โดนไปหนึ่งที พุ่งไป ยังไง ฟาด ยิงหลบยิงหลบก่อน วิ ตาย เรียบร้อย เดี๋ยวเราทิ่มมันเลย วิทิ่มมัน วิ หลบ ฟาด แทง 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 มันจะมีอันนี้ที่ว่าเป็น นะครับ ถ้ามันเขียนว่าบ้าแบบนี้เราจะสู้แทบไม่ได้เลยครับ จะสู้ไม่ได้เลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผม จะลองสู้ให้ดูแล้วกันนะครับ ดูนะครับ เลือดมันจะลดน้อยมาก พุ่งไป แทงมัน แทง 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 เลือดมันแทบไม่ลดนะ แทง โอ้แรงมาก เราจะแพ้แล้ว ต้องใช้ โอ้โห ต้นถีบ แค่ครั้งเดียวอะ ต้องพุ่งไปแทงมัน แทง แทง หลบ แทง แทง ฟาด อุ๊ย แทง แทง แทงมัน หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ รอครับรอ แทงอีกรอบ แทง อุ๊ยโดนจับทุ่ม โอ้ติดขี้ แย่แล้ว โหเลือดเพิ่มด้วย โอ้ มาครับมาลองอีกตาหนึ่ง ฟาดไป แทง แทง แทงแทง จิ้ม จิ้งหลบ จิ้งหลบ หลบไม่ทัน แทงแทง ฟาด แทง ฟาดไปหนึ่ง โอ้ตายแล้วเราเรียบร้อย เลือดมันลดน้อยมากนะ ติดคิติคอไป เจอมันหลบได้ เจอแทง แทง ฟาดไป เจอแทง แทงแล้วก็ ฟาดไปจบ อีกตาหนึ่งครับ ฟาด ยิง โอ้ย แทง แทง เริ่มสู้ไม่ได้ละ เรียบร้อย หลบหลบเราต้องหลบ แทง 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 แทงอย่างเดียวครับโอ้ยตายแล้ว ว่าแล้ว อีกรอบนะครับถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมก็ พอครับเพราะว่า ต้องเวล ขึ้นนะครับถึงจะสู้ได้ แทงมันแทงมัน โอ้แรงมันมันอย่างแรงเลยอะ ผิด แทงสวนไป ร้อย โอเคเราชนะนะ ดีที่เราได้พลังวิญญาณ อีกตาหนึ่ง ออกมา ฟาดไป ชิงออกมา แล้วก็ทิ่มมันทิ่มมัน ทิ่มมัน แล้วก็ฟาด เดี๋ยวเราแย่ละแย่เราแย่ละ โอ้โหมันคอมโบอะ อีกรอบเดียว เอาไม่โดน ฟาด ฟาด เอ้ย เกือบไปแล้ว ชนะนะครับ ชนะขั้นบ้าได้ครับ เป็นไงครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ